Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Future Card BuddyFight นั่นเองโดยในวันนี้ก็ผมก็จะขอหยิบการ์ดชุด บี เอฟ ที ซี พี ศูนย์ หนึ่ง มาดูความสามารถหรือ skill ของการ์ดทุกใบในกล่องนี้ครับผมว่าการ์ดทั้ง สี่สิบห้า ใบที่แถมในกล่องนี้เนี่ยแต่ละใบนั้นมีความสามารถมีลูกเล่นอะไรอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอเริ่มที่ monster ก่อนละกันเนาะเอาเป็น monster ตระกูลอัศวินมังกรก่อนละกันเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองส่วนอัศวินมังกรแล้วก็มังกรเกราะเหล็กนะครับผม เริ่มที่อัศวินมังกรใบแรกอัศวินมังกรมาซามูเนะนะครับผมตัวนี้ไม่มี skill จ้าแต่มีพลังโจมตี สามพัน cri สอง พลังป้องกัน สามพัน นะครับผมตามมาตรฐาน monster size หนึ่งทั่วไปนั่นเอง ไซส์หนึ่งใบถัดมาจ้ากับอัศวินมังกรชองดาร์กนะครับผมใบนี้ก็ไม่มี skill เหมือนกันแต่จะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันที่สูงมากคือมีพลังโจมตี สี่พัน มี cri หนึ่ง พลังป้องกัน ห้าพัน ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสองใบนี้แล้วก็ก็จะรู้เลยว่าอ่ามาซามูเนะใน cri จะเยอะกว่าแต่ชองดาร์กเนี่ยจะมีพลังโจมตีพลังป้องกันที่สูงกว่านั่นเองก็แล้วแต่จะเลือกนำไปใช้ละกันนะครับผม ไซส์หนึ่งใบถัดมาคราวนี้มี skill แล้วกับอัศวินมังกรเอลคิโฮเต้นะครับผมใบนี้เนี่ยมีบทบาทในการ์ตูนค่อนข้างเยอะมากด้วยมี skill ดีๆอยู่หนึ่ง skill ก็คือ skill อ่า Glorious Charge นะครับผมเดี๋ยวมาดูพลังโจมตีก่อนใบนี้พลังโจมตีคือ สองพัน cri คือสองพลังป้องกัน สองพัน ถือว่าน้อยมากนะครับผมแต่เอ๊ะน้อยๆอย่างนี้แสดงว่า skill ต้องดีแน่นอนเพราะว่า skill Glorious Charge ของเขาเนี่ยบอกว่าเมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge คือมันเป็นไซส์หนึ่งที่สามารถเร่งชาร์จได้นะครับผมเพราะตอนต้นเกมเนี่ยก็น่าจะมีสักสอง gauge อยู่แล้วจริงไหมเดี๋ยวพอบวกกับใช้แบบ charge and draw ก็น่าจะมีสาม gauge แล้วทีนี้ถ้าเกิดตัวนี้ตีเข้าไปอีกมันก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง gauge ให้ทำให้เป็นตัวที่เร่งชาร์จช่วงต้นเกมได้ดีมาก เพราะว่าสายอัศวินมังกรเนี่ยค่อนข้างจะใช้ gauge ในการเล่นเยอะมากๆนะครับผมแบบตัวหลังๆเนี่ยทีละสาม gauge อะไรเงี้ยโอ้มันจะใช้ gauge เยอะมากดังนั้น ง่ายๆเลยคือตระกูลอัศวินมังกรเนี่ยเป็น deck ที่ต้องเร่งชาร์จนั่นเองก็เลยมีตัวนี้มาช่วยชาร์จแต่ช่วงต้นเกมนะครับผม โอเค ไซส์หนึ่งถัดมาครับผมกับอัศวินมังกรลีเดนนอยเออร์นะครับผมอ่าลิกเดนนอยเออร์ตัวนี้เนี่ยจะมี พลังโจมตีที่สูงมาก คือพลังโจมตี ห้าพัน พลังป้องกัน สามพัน มี cri สองนะครับผม แต่ถือว่าสูงมากจริงๆ แต่จะแลกด้วยการที่จะต้องมี call cost คือต้องจ่ายหนึ่ง gauge เห็นไหมไซส์หนึ่งต้องจ่ายหนึ่ง gauge เลยนะครับผม แต่โอเคหนึ่ง gauge นี้ไม่น่าจะหายากเพราะว่าเรามีชาร์จทุก turn อยู่แล้ว รวมถึงมีดองกิโฮเต้คอยช่วยชาร์จด้วยก็โอเคนะครับผมอ่านี่ความสามารถของตัวนี้นั่นเอง จริงๆมันไม่ใช่ skill หรอก มันเป็นขอมันเป็นค่า cost ในการลงนั่นเองครับผม อ่ะ ไซส์หนึ่งใบถัดมาจ้า ตัวนี้คืออัศวินมังกรเลดบารอนนะครับผม มีพลังโจมตี สี่พัน cri หนึ่ง พลังป้องกัน สามพัน มาตรฐาน แต่มี skill ดีๆ อันหนึ่งคือ skill move นั่นเอง ซึ่งเป็น skill ชนิดใหม่ที่ปรากฏในชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับผม แต่ในอนาคตก็จะมีใหม่เพียบเลย skill move คืออะไร เขียนมาอยู่กับผมว่าวงเล็บในช่วงเริ่มต้น attack attack phase ของผู้เล่นทุกคน คือจะเข้าหรือจะเราก็ได้ หากการ์ดนี้อยู่ในสนาม เราสามารถย้ายการ์ดนี้ไปยังช่อง monster ที่ว่างได้นะครับผม อ่ะ ยกตัวอย่างละกัน สมมุติว่า เป็นเรื่องของคู่แข่งละกันนะครับผม คู่แข่งอ่ะเรียก monster มาละ แล้วก็เลดบอลเนี่ยอยู่ช่องซ้ายละกัน ฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีมานะครับผม แต่ว่าก่อนจะเริ่ม attack phase ถามมาก่อน จะเริ่ม attack phase แล้วใช่ไหม หรือบางทีอาจจะบอกเองก็ได้ว่าเริ่มต้น attack phase นะ อ่ะ ถ้าเกิดจะเริ่มต้น attack phase ขอใช้ skill move ก่อน ย้ายตัวนี้อ่ะอาจจะย้ายมาไว้ช่องกลางก็ได้ จะใช้จะได้ป้องกันเรานะครับผม จะเป็นสไตล์นี้ หรือถ้าเกิดตัวนี้อยู่ช่องกลาง แล้วเข้า turn เรา เราอยากจะสวมใส่อาวุธอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าก่อนที่จะเริ่ม อ่ะเราก็สวมใส่อาวุธไปก่อน แล้วก่อนจะเริ่ม attack phase ของเรา เราบอกขอ move ย้ายตัวนี้ซะ แค่นี้เราก็เอาสวมใส่ตีได้ แล้วก็ตัวนี้ตีได้นั่นเอง จะสามารถ move ยังไงก็ได้ แล้วแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม จะเป็นตัวที่เอามาคอยกันก็ดี หรือพอเราจะตีมันก็จะหลีกทางให้นั่นเอง นี่คือ skill ของอัศวินมังกรเลดบารอนนะครับผม ไซส์หนึ่งหมดแล้วจ้ะ จริงๆมันจะมีไซส์หนึ่งของมังกรมังกรก่อเหล็กนะ แต่ขอเอาอัศวินมังกรให้หมดก่อนนะครับผม อ่ะ ไซส์สองมางดีกว่ากับอัศวินมังกรอิวาโมโตะนะครับผม ใบนี้มีพลังโจมตี สามพัน พลังป้องกัน สามพัน ซึ่งถือว่าน้อย แต่มี cri ถึง สาม และมี skill ดีด้วยนะครับผม เพราะ skill ของตัวนี้ก็คือ Active Surprise Attack อ่ะเป็นชื่อ skill นะ หากเรามีอัศวินมังกรใบอื่นในสนามนะครับผมอ่ะสมมุติว่ามีเลดบอลอยู่ในสนามแล้วกัน เราสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งดีไหมดีมากนะครับผมเราคิดดูแล้วกันสมมติว่าตัวนี้อยู่ข้างตัวนี้อยู่ข้างแล้วเรามีสวมใส่อยู่อ่ะเราบอกว่าใช้ skill ของอัศวินมังกรอิวาโมโตะนะครับผมอ่ะเรามีอัศวินมังกรอื่นในสนามจริงไหมทำการ rest ตัวนี้ซะแล้วทำลาย monster ในสนามหนึ่งใบเลย คือตัวนี้ตีไม่ได้ก็จริง แต่ monster ตายหนึ่งตัวนะครับผมแบบตัวที่อยู่ขวางขวางช่องกลางเนี่ยก็ยิงทิ้งเลย แล้วที่เหลือเราก็เอาเลดบอลลอนหรือตัวอื่นช่วยตีก็ได้จริงๆเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบมีพวกอาไซส์หนึ่งหนึ่งไซส์หนึ่งต่างๆที่ตีแรงเช่นแบบเนี้ยตีห้าพันตีสี่พันเนี่ยอยู่ใน deck อัศวินมังกรค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่เอ้ยมันมีไซส์หนึ่งตีแรงๆเยอะนั่นเองเอาไปเล่น combo นะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธมันจะตีได้สองทีด้วยนะครับผมนี่คือความสามารถของอัศวินมังกรอิวาโมโตะนั่นเองถามว่าดีไหมดีมากนะครับผม อ่ะ ไซส์สองอีกใบหนึ่งกับอัศวินมังกร Y at Earth นะครับผม ตัวนี้ก็ตัวยิงเหมือนกัน ตัวนี้มีพลังโจมตี สี่พัน cri สาม พลังป้องกัน สามพัน เห็นว่าพลังจะไม่เยอะแต่ cri สูงและมี skill ที่ดีมาก นั่นก็คือ skill active นะครับผม อ่า อ่า Bullet Special นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ตัวนี้บอกว่านะครับผมเราสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อทำลาย monster หนึ่งใบในสนามที่มี power สี่พัน หรือต่ำกว่า จะคล้ายๆกับใบเมื่อกี้นะครับผมเห็นแต่ว่าจะต้องกำหนดพลังโจมตีนิดนึง ถามว่าดีไหมดีมากอีกแล้ว เพราะถ้าเกิดเรามีอ่ามังกรนะครับผมอ่าเรามีจริงๆคือใบนี้เนี่ยมันเป็นอัศวินมังกรก็จริงแต่ว่ามันไม่ซีเรียสว่าจะต้องมีมีอัศวินมังกรใบอื่น คือมันอยู่ๆมันจะ rest ก็ rest ได้เลย สมมุติว่าไม่มีเพื่อนด้วยอ่ะแต่มันก็ rest และยิงได้เลยนะครับผมแล้วก็เอาอาวุธโจมตีก็ได้ เป็นตัวที่ยิงได้อีกใบหนึ่งแต่ว่าจะยิงได้ง่ายกว่านั่นเองอาจจะมีเงื่อนไขคือไอต้องต่ำกว่า สี่พัน ก็ไว้ไล่ยิงพวกไซส์หนึ่งได้นะครับผมหรือไซส์สองบางตัว ไซส์สองไปถัดมาครับผมกับอัศวินมังกรลูเดลนั่นเอง ใบนี้มีพลังโจมตี ห้าพัน พลังป้องกัน ห้าพัน อ่าแล้วก็ cri สอง ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่มาดู skill ดีกว่า ใบนี้มี call cost เป็นจ่ายหนึ่ง gauge ในการลงนะครับผมอ่าสมมุติว่ามีอยู่หนึ่ง gauge ละกัน ตัวนี้อยู่บนมือเนาะจะลงมาต้องจ่ายหนึ่ง gauge ก่อนนะครับผม แล้วบอกว่ามี skill active นะครับผม เราสามารถทิ้งอัศวินมังกรบนมือของเราหนึ่งใบนะครับผม เพื่อนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง สอง หน่วย เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือสมมุติว่าใบนี้อยู่ในสนามอยู่แล้ว อาจจะเรียกมาจาก turn ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเพิ่งเรียกมาใน turn นี้ก็ได้นะครับผมอ่ะและสมมติเรามี gauge เหลืออยู่อ่ะอย่างนี้ละกัน เราบอกว่าเราใช้ skill ของตัวนี้นะครับผมนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือ แต่ต้องทิ้งอ่ะทิ้งทิ้งหนึ่งใบก่อนที่อัศวินมังกรนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือและยิงฝั่งตรงข้ามสอง damage แล้วเราจะลงมาอีกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องจ่าย call cost อีกเพียงแต่ว่า skill ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันใช้ skill นี้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เท่านั้น ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าโดดลงโดดลงยิงเรื่อยๆนั่นเองจะโหดเกินไป แต่ว่าการยิงสอง damage มันโหดไหมมันโหดนะ อย่าลืมว่า Buddyfight เนี่ยมีแค่สิบ damage นะครับผมโดนยิงไปสองนี่เจ็บหนักแล้วเดี๋ยวโดนตีซ้ำอีกนะครับผมแล้วก็ทำนู่นทำนี่เรื่อยๆแป๊บเดียวอาจจะแพ้เลยก็ได้ ดังนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่บอก skill ดีมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอวาง gauge นิดนึง gauge จะหมดละ การ์ด monster ใบถัดมากับไซส์สองอัศวินมังกรโนบุนากะนะครับผม ตัวนี้มี power สี่พัน defense สี่พัน แต่ cri สี่นะครับผม ย้ำว่า cri สี่เป็นตัวที่ cri บ้าพลังมาก เป็นไซส์สองแต่ cri ถึงสี่ มี call cost เป็นจ่ายหนึ่ง gauge นั่นเอง ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ลงมาช่วงต้นเกมได้โหดมาก สมมติเล่นก่อน turn แรก อ่า charge and draw เรียบร้อยแล้วอ่าลงมาปุ๊บจ่ายหนึ่ง gauge แล้วตีสี่ damage ปากโอ้โห เจ็บครับผมหน้าไหม้แน่นอน ถึงพลังโจมตี พลังป้องกันเขาจะน้อย แต่ cri เขาสูงมากคือ critical สี่นะครับผมโดนลองโดนไปสักสอง turn ติดอย่างเงี้ย life point แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผมดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ cri โหดมากๆนั่นเองอ่ากับอัศวินมังกรโนบุนากะนะครับผม ไซส์สองไปถัดมาอัศวินมังกรฮัมมูราบีนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีพลังโจมตี หกพัน อ่ะเริ่มเยอะแล้ว cri สองพลังป้องกัน หกพัน เฮ้ยโอเคเลยนะใบนี้เนี่ยมี call cost เป็นจ่ายสาม gauge นะครับผมเดี๋ยวขอเพิ่ม gauge ก่อนอ่ะแล้วตัวนี้จะลงมาต้องจ่ายสาม gauge เลยทีเดียวคือจ่าย gauge เยอะมากแต่จะมี skill ที่ดีมากก็คือเมื่อการที่ถูกทำลายทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งคือฉันไม่ตายคนเดียวจะลากเพื่อนไปตายด้วยดังนั้นเนี่ยเป็นใบที่อาจจะเหมาะไว้ในช่องกลางมากๆนะครับผมหรือถ้าเกิดจะไว้ช่องซ้ายขวาก็ได้แล้วแต่สถานการณ์แต่เป็นใบที่คู่แข่งจะคิดหนักและจะทำลายใบนี้ดีไหมนะจะทำลายได้เดี๋ยวมอนฉันตายด้วยเงี้ยก็เหนื่อยอีกนะครับผมก็ต้องนำไปใช้นั่นนี่ก็จะเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีนั่นเองครับผมกับอัศวินมังกรฮัมมูราบีจ้ะ ต่อมาจะเป็นไซส์สามของตระกูลอัศวินมังกรบ้างนะครับผมกับอัศวินมังกรเจโรนิโมตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์สามที่มีพลังอาจจะน้อยมากอุ้ยพลังโจมตี หนึ่งพัน เองอะ cri สองพลังป้องกัน เจ็ดพัน เอ้ยมันเป็นสายตั้งรับหรือเปล่าไม่ใช่ตัวนี้นี่สายบู๊สุดๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมี call cost คือจ่ายสาม gauge และนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของ monster ตัวนี้ก็คือมันจะมีหนึ่ง soul ตอนลงมานั่นเองอ่ะลงมาก่อนจ่ายสาม gauge นะครับผมแล้วก็อ่ะนำหนึ่งใบเป็น soul นั่นเองอ่ะเรียบร้อย การ์ดใบนี้จะได้รับ power หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน ตามจำนวนอัศวินมังกรที่เรามีในช่อง drop เรา สมมุติว่าอย่างเช่นตอนนี้อ่ะเรามี monster ใน drop กี่ใบนะ สมมุติหนึ่งสองอ่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันก็จะบวกพลังไป เก้าพัน บวกพลังตั้งต้นใน หนึ่งพัน ก็กลายเป็นแอด หนึ่งหมื่น ละเฮ้ยแล้วมันจะเยอะได้มากกว่านี้อีกขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีอัศวินมังกรอยู่ใน drop zone เรามากเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โดดลงมาแล้วตีแรงมากนะครับผมไม่ใช่แค่นั้นเขามี soul เพราะว่าเขามี skill soul guard นั่นก็คือมันจะเหนียวขึ้นอีกหนึ่งชั้นแน่นอนและมี double attack ด้วยสมมุติว่ามีมีพลังหนึ่งหมื่นก็ตีหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นโอ้โหตีแรงเกินไปแล้วนะครับผมคือตัวนี้ถ้าเกิดลงมาท้ายเกมเนี่ยจะตีแรงมากแล้วก็จะเหนียวมากนั่นเองแถมตี double attack เป็นตัวที่แบบโดดลงมาปิดเกมได้อะตีสองทีซ้ำๆไปเรื่อยๆการ์ดไม่อยู่แน่นอนนะครับผมใบนี้จึงเป็น monster อีกหนึ่งใบที่โหดมากๆนั่นเอง และก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมกับอัศวินมังกรคามิสุมิยะจ้าใบนี้เนี่ยเป็นไซส์สามที่พลังแอมน้อยอีกแล้วพลังโจมตี หกพัน มี cri สามพลังป้องกัน สี่พัน นะครับผมแต่เอ๊ะแล้วมันมีดียังไงนะตัวนี้เนี่ยมี call cost เป็นนับอัศวินมังกรสองใบในสนามเราเข้าสู่ช่อง gauge ดังนั้นคือเราต้องมีอัศวินมังกรสองตัวก่อนครับผมสมมุติว่ามีอย่างนี้กับอย่างนี้ละกันอยู่ในสนามเนาะสมมุติจะ call ตัวนี้ลงช่องกลางก็ต้องนำสองตัวเนี้ยเข้า soul นั่นเองคือสองตัวนี้มันจะไม่ลง drop เพราะว่าขอเพราะว่าไซส์เกินแต่ว่ามันจะได้นำเข้า soul นะครับผมอ่าก็คือจะมีสอง soul นั่นเองแต่จริงๆเขาไม่มี skill soul guard นะอ่าจากนั้นก็ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าเท่านั้นคือจะต้องปางตายเลยเหมือนกันนะครับผมแต่มี skill Future Sight เมื่อการที่ถูกทำลายเราจั่วสองครับผมอ่าก็คือถึงจะตายแล้วเนี่ยเราจะได้จั่วสองขึ้นมาซึ่งมันมีข้อดียังไง ส่วนมากตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เอาว่าเอามาช่วยถมหลุมนะครับผมเพื่อให้โจโรนิโมเนี่ยมันมี skill หรือว่ามีลูกเล่นต่างๆนำมาบุกนั่นเองเพราะอย่างเช่นในการ์ตูนก็มาจะใช้คามิสุยะมามาว่ามาตั้งรับในช่วงช่วงกลางเกมก่อน แล้วพอมีโอกาสตายและได้จั่วก็ค่อยเรียก monster ดีๆมาปิดเกมนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น monster นะครับผมอ่าทุกตัวที่ติดชื่ออัศวินมังกรที่ที่ที่เป็นเผ่าพันธุ์หรือว่าเป็น name อัศวินมังกรนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้จะมีเขียนอยู่อัศวินมังกรจ้ะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วกับอัศวินมังกรจ้ะเรามาดูมังกรเกราะเหล็กกันต่อเลยดีกว่านะครับผมจัดเต็มกันไปเลยนั่นเอง อ่ะมังกรเกราะเหล็กใบแรกครับผมกับ Double Sword Dragon เป็นไซส์หนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่มี skill เลยเลยแต่จะมี power ห้าพัน defense สี่พัน แล้วก็ cri หนึ่งนะครับผมก็ power เยอะแต่ cri น้อยตาม step จ้ะแต่เป็นมังกรเกราะเหล็กนะครับผม แล้วก็จะมี Bronze Shield Dragon ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มี skill อีกแล้วจะมี power แค่ สองพัน cri หนึ่งแต่ defense หกพัน ซึ่งถือว่า defense เยอะมากนะครับผมแนวตั้งรับนั่นเองก็เหมาะกับการลงมาช่องกลางนั่นเองครับผม monster ไซส์หนึ่งไปถัดมานะครับผมกับอ่า Blade Wing Dragon พลังก็แอบน้อยหนึ่ง power สองพัน cri สอง defense สองพัน แต่มีดีที่มี skill move นั่นเองครับผมก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเริ่มต้น attack phase ของผู้เล่นใครก็ได้ตัวนี้ก็สามารถย้ายช่องได้นั่นเองครับผม คราวนี้มาดูไซส์หนึ่งไปถัดไปบ้างกับ คัสบรังเกอร์เดรกนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มี skill นะครับผมแต่จะมี call cost นั่นเองดูพลังก่อนตัวนี้พลังโจมตี ห้าพัน cri สองพลังป้องกัน ห้าพัน เฮ้ยเยอะมากอ่ะเยอะจริงๆนี่มันไซส์หนึ่งในหรือเปล่าเนี่ยเยอะก็จริงแต่ว่าจะมีค่า cost ในการลงก็คือจะต้องจ่ายสอง gauge นั่นเองดังนั้นตัวนี้จะลงมาปุ๊บจ่ายสอง gauge ก่อนนะจ๊ะก็คือเป็นไซส์หนึ่งที่กินค่า cost หน่อยนะครับผมแต่ว่าจะได้พลังกับป้องกันพลังพลังโจมตีพลังกันที่สูงมากนั่นเองจ้ะ โอเคครับผมมาถึงไซส์หนึ่งใบสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Death Rattle Dragon นะครับผมใบนี้เนี่ยมีพลังโจมตีน้อยมากคือ สองพัน พลังป้องกัน สี่พัน cri หนึ่งนะครับผมไม่ใช่ตัวบุกแน่นอนเพราะว่าเขามี skill อ่า skill ที่บอกว่ามังกรเกราะเหล็กทุกใบในสนามเราได้รับ power บวก หนึ่งพัน และ defense บวก หนึ่งพัน นั่นเองแต่จริงๆตัวนี้มันบอกว่ามังกรเกราะเหล็กทุกใบเขาเป็นเกราะเหล็กนะเขาจะบวก หนึ่งพัน ด้วยจริงๆตัวนี้พลังโจมตีมันจะเป็น สามพัน พลังป้องกัน ห้าพัน ไงอ่าเขียนให้น้อยไว้ก่อนครับผมเพราะว่ามันบวกตัวมันเองด้วยดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เอามาช่วยในเรื่องของการแจกพลังให้เพื่อนได้ดีมากนะครับผมน่าสนใจจริงๆกับ Death Rattle Dragon เกรดอ่ะไม่ใช่เกรดไซส์คุณเกรดมัน vanguard ไซส์สองถัดมาจ้ากับ Hammer Match Dragon นะครับผมใบนี้ไม่มี skill จ้าจะมี power สามพัน cri สามพลังป้องกัน หกพัน นะครับผมจะเน้น cri เยอะๆกับพลังป้องกันสูงๆนั่นเอง อีกใบนึงก็คือ Damascus Armor Dragon นะครับผม Damascus Armor เนี่ยจะมีพลังโจมตีสูงมากคือพลังโจมตี หกพัน cri สองพลังป้องกัน หกพัน เป็น monster สายบุกมาตรฐานเลยจะบุกก็ได้จะตั้งรับก็ดีครับผม อ่ะใบถัดมา Fire Rod Dragon นะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์สองที่มีพลังโจมตี สี่พัน cri สองพลังป้องกัน ห้าพัน นั่นเอง มี skill Active Fire Y นะครับผม เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้มังกรเกราะเหล็กหนึ่งมาในสนามเราได้รับ power บวก สามพัน จนจบ turn และไม่ได้จำกัดว่าใช้ได้กี่ครั้ง ดังนั้นอาจจะจ่ายรัวๆเพื่อจะปั๊มพลังมังกรเกราะเหล็กเราให้สูงๆรัวๆก็ได้นั่นเองครับผม หรือจะปั๊มตัวเองก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกใบอื่นดังนั้นเนี่ยจะปั๊มตัวเองเรื่อยๆก็ได้ เป็นตัวที่ถ้าใช้ skill เราปั๊มให้ตัวเองก็จะตี เจ็ดพัน ใช้สองทีก็จะตีอ่า เจ็ดพัน บวกสามเป็นตี หมื่น ซึ่งโอเคนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ปั๊มพลังตัวเองได้แรงมากนั่นเอง ใบถัดมาครับผมกับอัศวินแห่งสายฟ้าอันเบิร์ดดราก้อนซึ่งอ่ะตัวนี้เนี่ยพระเอกใช้บ่อยมาก ตัวนี้จะเป็นมังกรเกราะเหล็กที่มีพลังโจมตีสูงครับผม หกพัน cri สอง แล้วก็ defense หกพัน นั่นเอง ซึ่งถือว่าโอเคเลย ตัวนี้มี call cost คือลงมาต้องจ่ายหนึ่ง gauge นะครับผม แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ และมี skill move นั่นเอง อ่า ก็คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามจะเริ่มต้นใน attack phase หรือเราก็ได้ มันจะสามารถย้ายที่ก่อนได้ ซึ่งพระเอกก็มักจะลงเอาเบิร์ดฮาวเบิร์ดดากอนเนี่ยไว้ช่องซ้ายไม่ก็ขวาก่อน พอเขาตีมาก็จะย้ายไปช่องกลาง หรือบางทีถ้าเกิดพระเอกจะตีก็ย้ายกลับไป แล้วพระเอกก็ตีกับตัวนี้ด้วยนั่นเองครับผม เป็นตัวที่ลักษณะค่อนข้างจะดีประโยชน์จะเยอะมากครับผม ตัวนี้ใช้ได้ดีนี่เจ๋งๆเลย อ่ะ ตัวนี้ไซส์สอง monster ที่เรารู้จักกันนี้ครับผมกับ Drum Bunker Dragon นั่นเอง มีพลังโจมตี ห้าพัน cri สาม พลังป้องกัน ห้าพัน นะครับผม และมี call cost คือลงมาต้องจ่ายหนึ่ง gauge แต่จะได้ข้อดีก็คือสามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดเข้า soul ของ monster ตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม soul ให้ตัวเองนั่นเองครับผม เพราะว่าเขามี skill soul guard ก็คือถ้าเกิดตัวนี้จะตายหรือออกจากสนาม ก็จะถอด soul หนึ่งแล้วก็จะกลับมามีชีวิตได้ครั้งหนึ่งก็คือกลับมาสู้ต่อได้ เป็นตัวที่เก่งไหมถือว่าเก่งมากเพราะว่า cri แรงมากครับผมหาจังหวะดีๆเนี่ยตีได้ทีหนึ่งนี้เลือดไหลไปสามครับผมเป็นอีกหนึ่ง monster ที่พระเอกใช้บ่อยแล้วก็มีทีเด็ดเยอะนั่นเอง คราวนี้มาอีก monster S อีกหนึ่งตัวนะครับผมกับ Jackknife Dragon Jackknife Dragon มีนะครับผมพลังโจมตี ห้าพัน อ่ามี cri สาม พลังป้องกัน หกพัน ซึ่งไม่น้อยหน้า Drum Bunker เลยทีเดียว และมี skill ที่ support ในการแปลงร่างของเขานะครับผมนั่นก็คืออ่ะก่อนอื่นก่อนมี call cost ก่อนคือต้องจ่ายหนึ่ง gauge นะครับอ่าจ่ายหนึ่ง gauge อ่าเดี๋ยวเติม gauge ก่อน gauge หมดแล้วอ่า อึชอ่ะโอเค และมี skill active เราสามารถจ่ายสอง gauge นะครับผมเพื่อค้นหา monster ที่มีคำว่าแจ็คในในชื่อการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดเรา call monster นั้นทับการ์ดตัวนี้แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง ก็ส่วนมากก็จะมี Jackknife Adjuster Jackknife Thunderstorm หรือว่า Jackknife Dispersal มาลงทับนั่นเองครับผม แล้วก็จะใช้ skill ตัวไหนอะไรไงก็แล้วแต่นั่นเอง แต่นี่ก็คือมันจะเป็นการวิวัฒนาการของแจ็คไนท์ที่สามารถเปลี่ยนเกราะเปลี่ยนร่างต่างๆ เพื่อจะได้ skill พิเศษใช้ในการเล่นตามสถานการณ์นั่นเอง นี่จะเป็น skill ของ Jackknife Dragon ครับผม อ่ะ งั้นเรามาดูแจ็คไนท์ที่เหลืออีกสามใบเลยดีกว่าเนาะ แจ็คไนท์ใบแรก Jackknife Aggressor นะครับผม มีค่าลงเป็นจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้วางทับ monster ในสนามที่เรามีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดอ่ะก็อาจจะทำงี้ก็ได้ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทับ Jackknife Dragon ไปเลยนะครับผม หรือจริงๆจะทับตัวมันเองก็ได้ คือจะทับตัวอื่นก็ได้ขอแค่ monster นั่นนะมีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อก็พอ อีก skill นึงคือ skill Soul Guard ถ้า monster นี้จะต้องออกจากสนาม จะถูกทำลายถูกดีดยังไงก็ตาม ก็จ่ายหนึ่ง soul นะครับผมแล้วก็กลับมาได้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีคือพลังโจมตี แปดพัน cri สี่ พลังป้องกัน ห้าพัน แต่พลังป้องกันไม่ได้จะซีเรียสเพราะว่ามันมี soul guard นะครับผมทำให้เหนียวได้อีก เป็นคือสมชื่อ Aggressor คือเน้นแบบตัวที่ดุร้ายเน้นบุกนั่นเองครับผม ตีก็แรง cri ยังจะแรงอีกโดนไปทีนี้จุกแน่นอน อีกทั้งแจ็คไนท์เนี่ยมันจะมีข้อดีคือมันสามารถทับทับตัวเองมาได้เรื่อยๆดังนั้นบางทีมันโดดลงมาก็มี soul สักสามอย่างเงี้ยแอดแปดพัน cri สี่ฝั่งตรงข้ามกว่าจะล้มมาได้นี่คือเหนื่อยมากนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็น skill ของแจ็คไนท์ Aggressor นั่นเองครับ เดี๋ยวเติม soul นิดนึง อ่ะ soul หมดแล้ว อีกใบหนึ่งกับ Jackknife Thunderstorm นั่นเอง มี call cost เป็นจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้มาทับแจ็คไนท์เท่านั้นนะครับผม มี skill Active Thunder Rage เมื่อการ์ดนี้อยู่ในสนามในช่องซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะครับผม เราสามารถจ่ายพลังชีวิต สอง หน่วยเพื่อเพื่อทำลาย monster หนึ่งมาในสนามคู่แข่งใบไหนก็ได้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่มาเน้นไล่ยิง monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม จะมีพลังโจมตี หกพัน cri สาม พลังป้องกัน หกพัน ก็โอเคมาตรฐานนะครับผม แต่จะดีก็คือมันมี soul guard ด้วยนั่นเอง ก็ตายยากและยอมจ่ายพลังชีวิตเพื่อที่จะยิง monster ฝ่ายตรงข้ามได้อีกก็โอเคอยู่ และใบสุดท้ายก็ผมกับ Jackknife Dispersal นั่นเอง จะเป็น Jackknife ใบสุดท้ายที่ให้ในชุดนี้ละ จะมี call cost เป็นจ่ายหนึ่ง gauge ระวางทับแจ็คไนท์เหมือนเดิมนะครับผมตาม step เดิมเลยตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายหรือขวา การ์ดนี้ได้ skill penetrate คือตีทะลุ แล้วก็มี soul guard ด้วยนะครับผม ก็แน่นอนว่าเอาไปวางไว้ช่องซ้ายช่องขวาจะดีกว่านั่นเอง ตีทะลุแล้วยังจะมี soul guard นะครับผม ดูพลังหน่อยสิ พลัง หกพัน พลังป้องกันฮะโจมตี หกพัน cri สาม พลังป้องกัน ห้าพัน ดังนั้นจะเป็นจะเป็นตัวที่เน้นตีทะลุเพื่อจะแจก cri ให้ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับผม เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนั่นเอง อ่าแจ็คไนท์หมดแล้วจ้ะ มาถึงไซส์สามของมังกรมังกรเกราะเหล็กบ้างนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูกันต่อเลย